สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงประโยชน์ที่ควรได้ในแต่ระดับธุรกิจของธุรกิจ UMD นะครับ ซึ่งธุรกิจ UMD นะครับเราจะมีระดับในการทำธุรกิจนะครับ 4 ระดับ นะครับ ระดับ Junior 100 คะแนนนะครับ ถ้าเราเปิดด้วย UOXY 1 ขวดนะครับในราคา 690 บาท เราก็จะได้ทำระดับ Junior นะครับ ส่วนระดับ Senior นะครับ 800 คะแนนนะครับ เปิดด้วย UOXY 8 ขวดครับ ระดับ Supervisor ครับ 1,600 คะแนนนะครับ เปิดด้วย UOXY 16 ขวด และระดับ Manager นะครับ 3,000 คะแนน เปิดด้วย UOXY 30 ขวดนะครับ โดยแต่ระดับนะครับจะสร้างรายได้นะครับไม่เท่ากันนะครับ เริ่มจาก Junior ก่อน Junior นะครับจะสร้างรายได้นะครับ 1 รหัส สร้าง 2 ทีม คำนวณคะแนนฝั่งอ่อน 40% นะครับ รับสูงสุดในแผน Binary นะครับ 120,000 บาทต่อเดือน และรับโบนัสค่าแนะนำบวกซื้อซ้ำนะครับจาก downline 1 ชั้น 100% จากคะแนน และรับโบนัส matching นะครับจาก downline 1 ชั้น 5% จากรายได้ ระดับ Senior นะครับ 1 รหัสเหมือนกันครับ สร้าง 2 ทีมเหมือนกัน แต่คำนวณคะแนนฝั่งอ่อน 50% รับสูงสุดในแผน Binary 240,000 บาทต่อเดือนนะครับ รับโบนัสค่าแนะนำบวกซื้อซ้ำจาก downline 2 ชั้น 130% จากคะแนนนะครับ และรับโบนัส matching นะครับจาก downline 2 ชั้นนะครับ 15% จากรายได้นะครับ ส่วน Supervisor ครับก็ 1 รหัสสร้าง 2 ทีมเหมือนกัน คำนวณคะแนนฝั่งอ่อนอยู่ที่ 50% นะครับ รับสูงสุดในแผน Binary นะครับ 400,000 บาทต่อเดือนนะครับ รับโบนัสค่าแนะนำบวกซื้อซ้ำนะครับ downline 3 ชั้นรวม 150% จากคะแนนนะครับ แล้วก็รับโบนัส matching จาก downline 3 ชั้นนะครับ 20% จากรายได้นะฮะ และ Manager นะครับ 1 รหัสสร้าง 2 ทีมเช่นเดียวกันครับ แต่คำนวณคะแนนฝั่งอ่อนถึง 60% รับสูงสุดในแผน Binary ต่อเดือน 1,200,000 บาทต่อเดือนนะครับ รับโบนัสค่าแนะนำบวกซื้อซ้ำนะครับจาก downline 5 ชั้น รวมแล้ว 180% จากคะแนนนะครับ แล้วก็รับโบนัส matching นะครับจาก downline 4 ชั้น 30% จากรายได้ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมาดูนะครับแต่ละระดับนะครับว่า ถ้าคุณนะครับมี downline อยู่ประมาณไหนแล้ว คุณควรที่จะไต่ step ระดับแบบไหนนะครับ Junior นะครับเหมาะสำหรับกรณีที่เรายังมี downline แค่ชั้นเดียวตามรูปเลยครับ อันนี้เหมาะกับ Junior นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าเรามี downline นะครับ2ชั้นขึ้นไปเนี่ยแนะนำ Senior เลยครับนะฮะแต่ถ้าเรามี downline 3ชั้นแบบนี้นะครับ แนะนำเลยครับคุณต้อง up step เป็น Supervisor ครับนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณมี downline 5ชั้นนะครับ เป็นต้นไปนะครับ แนะนำครับ คุณควรจะเป็นระดับ Manager แล้วคุณก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ ในที่ธุรกิจ UMD นะครับจะให้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเอาตรงนี้ไปประเมินตัวเองได้เลยว่าวันนี้เราควรจะอยู่ในระดับธุรกิจของ UMD ในระดับไหนนะครับ ดูตามคลิปนี้แล้วคุณจะเข้าใจครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ